สวัสดีวันหยุดล้อหมุนนะคะ วันนี้ อี พี นี้เรามาเจอกันในบ้านกันดีกว่าเนาะไม่ได้ไปไหน อันนี้นะคะเราจะพามาชมกับ minizoo ของบ้านเราวันนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
อ่า อันดับแรกนะคะ เปิดประตูรั้วเข้ามาก็จะเจอน้องปลา อ่า ตู้บนนี้เป็นปลาตะเพียนทองนะคะ ส่วนตู้ล่างจะเป็น ส่วนตู้ล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็น ปลาคราฟ เป็นพี่คราฟนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นปลาหมอสีนะคะ ที่คุณพ่อปู่เลี้ยงหัวใหญ่มากๆเลย นะ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมอสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาปลาที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันว่ามีอะไรอีกนะคะ ว่ามันมีสัตว์เลี้ยงอะไรอีกบ้าง ไปเร็วๆๆตามมาตามมาตามมา ค่ะ แล้วมาเรามาเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกของบ้านเลย อันนี้เป็นคุณนายของบ้านกำลังกัดประตูอยู่นะคะ แหมให้ความร่วมมือมากเลย กำลังกัดประตูอยู่นะ ถุงเงินออกมา คุณนายของบ้าน อันนี้ชื่อถุงเงินค่ะ ถุงเงิน นี่น้องถุงเงินค่ะ น้องถุงเงินอยากกินข้าว กินเหรอ เนี่ย อืม อันนี้น้องถุงเงินนะคะ กระต่ายก็เลี้ยงไม่ยากค่ะ ก็คือวิธีการกินก็จะเป็นพวกอาหาร อ่าอาหารเม็ด แล้วก็มีหญ้า แล้วก็มีขนมอย่างตัวนี้ เสริมนิดหน่อย อันนี้เป็นหญ้าอบแห้ง เสริมให้เขานิดหน่อย มาตัวต่อไปครับ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเมจิ ตัวแสบของบ้าน เมจินะคะ เป็น ชูการ์ไกลเดอร์ แต่ว่าวันนี้ วันนี้ไม่อยากถ่ายเยอะนะ เพราะว่าน้องมีแฟนแล้ว แล้วน้องกำลังคลอดลูกอยู่ กลัวน้องเครียดนะคะ อาหารของเขาก็จะมีเป็นพวกอาหารพวก sugar โดยเฉพาะนะคะ หรือว่าจะเป็น กล้วยผลไม้ต่างๆ ก็ให้เขากินได้ แล้วก็เขาก็จะมีกินพวกกุ้งสดไก่อกไก่ต้ม กุ้งกุ้งกุ้งต้องไม่กุ้งสดนะ เป็นกุ้งต้มนะ อกไก่ต้ม แล้วก็แซลมอนนะคะ ต่อไปไปตัวที่สามกันเลยดีกว่า
เลขสามคือตัวอะไร
ตัวที่สามเป็นน้องกระต่ายเหมือนกันค่ะ แต่เป็นน้องถุงทอง ถุงทองตัวแสบ ต้องห้ามดราม่านะ เพราะว่าทำไมเลี้ยงน้องแบบนี้ จริงๆไม่ได้อยากเลี้ยงน้องแบบนี้นะ อยากเลี้ยงน้องปล่อย แต่ด้วยสภาพบ้านเราไม่พร้อมนะคะ เดินดังนั้นจึงต้องให้น้องอยู่ในกรงแล้วจะปล่อยน้องออกมาเล่นบ้าง อันนี้คือน้องถุงทองนะคะ
น้องพันธุ์อะไร
อันนี้เป็น เอ็น ดี ครับ
ตัวเล็ก ออกมาได้ไหม
เอาออกมาได้ไหม น้องไม่ออก ออกมาไหมลูก น้องไม่ออก ถุงทองตัวเล็ก ตัวนี้นะคะ นี่ อาหารเขาก็จะเป็นอาหารเม็ดแล้วก็หญ้าแห้งเหมือนกัน แล้วก็จะมีเสริมเหมือนพี่ถุงเงินเลย พี่ถุงเงินกินอะไรน้องก็กินแบบนั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวที่สี่ จะเป็นโกโก้ จริงๆมีชานมอีกตัวหนึ่งแต่น้องตุยไปแล้ว โกโก้อยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ
โกโก้โกโก้คืออะไรครับ
โกโก้เป็นหนูครับ โกโก้เป็นหนูแต่ว่าอยู่ไหนหาไม่เจอ
ในบ้าน
น่าอ้าโกโก้โผล่ออกมาหน่อยเร็ว โกโก้มาแล้ว โกโก้ โกโก้มาแล้ว โกโก้เขิน โกโก้อาย
โอ้ยแล้ว
หนูก็จะกินพวก อาหารเหมือนกันนะคะ อาหารกระต่ายด้วย อาหารหนูโดยเฉพาะก็มี เร็ว ออกมาเร็ว ไม่ออก วันนี้น้องไม่ออก น้องยังไม่หิว ปกติน้องหิวน้องจะออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สี่ของบ้านนะคะ ค่ะ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่ห้า ตัวที่ห้าก็จะเป็นน้องเมจิเป็นชูก้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องกำลังคลอดอยู่ ดังนั้นเราไม่อยากกวนน้อง เพราะว่าเดี๋ยวน้องเครียด ดังนั้นเดี๋ยวเรา
เมจิเป็นเป็นเป็น คู่กับโมจิเนาะตัวแรก
ใช่ เมจิเป็น เป็น เป็นแฟนของน้องโมจิ นี่ไงน้องโผล่หน้ามาแล้ว โผล่หน้ามานิดนึง นี่ เห็นไหม อยู่ข้างบน อ่าเราไม่กวนน้องดีกว่าเนาะ น้องกำลังคลอดลูกอยู่เดี๋ยวน้องเครียดนะคะ ปะต่อไปไปกรงต่อไปจะเป็นชูก้าเหมือนกัน จะเป็นสีขาว อันนี้ก็ตัวต่อไป นะคะ เดี๋ยวเราจับออกมาให้ดูไม่รู้ว่าน้องจะยอมยินยอมให้เราจับไหม เขารักกันอยู่เขาอ่ะถ่ายให้หน่อย เขารักกันอยู่ เขาไม่ยอมให้ออก เขาไม่ยอมออกมา ดังนั้นเราไม่กวนเขาดีกว่า อันนี้หมูกรอบกับเบคอนนะครับ ตัวนี้จะยอมให้เราจับไหมเมื่อเช้าโดนจับไปแล้วหนึ่ง จริงๆน้องมีความเชื่องนะคะ
เสียงนี่คือคือคือเสียงขู่ของเขาเองนะ
ใช่ เสียงเขาเขาขู่เขาเอง เขาจะขู่เราตลอดแหละ เวลาที่เราจะจับเขา
ผมคือไม่ได้ดู
ไม่ยอมไม่ยอมออก ไม่ยอมออกมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ยอมออก เดี๋ยวขออนุญาต ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้องอีกคนนึง น้องไม่ยอมให้จับเหมือนกัน เราจะไม่ ถ้าน้องไม่ยอมให้จับเราจะไม่ฝืนนะคะ เพราะเดี๋ยวน้องเครียดนะ เดี๋ยวเรามาดูลูกของเมจิกับโมจิคอกที่แล้วที่ออก ออกลูกมาดีกว่า นี่ อันนี้ก็ขู่อย่างเดียวเลย มา นี่ อันนี้ขู่เก่งค่ะ น้อง ไม่ได้เล่นกับน้องนานน้องจะลืมเราแล้ว น้องก็เลยขู่ นี่
ถ้าใครอยากเลี้ยงชูก้าเนี่ยต้องทำยังไง
ถ้าใครอยากเลี้ยงชูก้า ต้องทำยังไง ก็ต้องเตรียมในตอนแรกก็ต้องเตรียมกรง เตรียมของอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วก็ศึกษาก่อนว่า อ่า เขาอยู่ในไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการเลี้ยงไหมนะคะ ขอเอาน้องเข้าไปก่อน เพราะว่าน้องเป็นสัตว์กลางคืน น้องจะตื่นกลางคืน แล้วก็จะนอนกลางวันซะส่วนใหญ่ แต่โบจะปรับพฤติแต่น้องสามารถปรับพฤติกรรมได้ โดยที่ว่าเราอาจจะปรับพฤติกรรมให้น้องอะค่ะ ตื่นตอนกลางวันมากขึ้น และนอนตอนกลางคืน น้องก็จะเป็นแบบนั้น ตามตามที่เราปรับพฤติกรรม เหมือน
อีกกรงคืออะไร
อีกกรงก็ชูก้าเหมือนกัน เป็นลูกของเมจิกับโมจิคอกที่แล้วเหมือนกันคอกที่แล้วน้องได้ลูกแฝด ได้สองคนเลย ได้เป็นเพศผู้
อันนี้พี่พี่คนโต
อันนี้พี่คนโตค่ะ ส่วนอันนี้เมื่อกี้ที่จับออกมาคือน้องคนเล็ก
อืม
อืม แล้วก็ศึกษาหาความรู้ศึกษาก่อนที่จะเลี้ยงเขา เพราะว่าถ้าเราจะเลี้ยงเขาเราก็ต้องเราก็ต้องมีความพร้อมทั้งทางด้าน อ่า สภาพแวดล้อม การเงินเนาะ เพราะว่าเวลาน้องป่วยน้องเป็นสัตว์ exotic ดังนั้นจะต้องพาน้องไปหาหมอ แล้วก็ ศึกษาที่สำคัญคือฟาร์มที่ไปซื้อก็จะต้องเลือกที่เขาดูแลน้องดีๆ เพราะว่าไม่งั้นเราจะได้น้องมาที่มีโรคติดมาด้วย แล้วพอมีโรคติดมาแล้ว น้องจะอยู่กับเราได้ไม่นาน
อ่าแล้วชูก้ามี มีกี่สายพันธุ์แต่ว่ามีมีสีอะไรบ้างอะไรบ้างยังไง
ชูก้ามีหลายมี
พอรู้ไหม
โอ้โห คำถามนี้
เอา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 ที่เรามีก็ได้
ถ้าที่มี ตอนนี้ที่มีก็จะมีแค่ normal นะคะ white face ซึ่งเมจิจะเป็น white face โมจิจะเป็น white อ่าเป็น normal แล้วก็จะมี leucistic แล้วก็ ลูแล้วก็อีก ตัวหนึ่งจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวคิดคำตอบออกแล้วเดี๋ยวบอกแล้วกัน
อ่า เออหมดยัง
ตรงนี้ก็สัตว์เลี้ยงของเราก็หมดแล้ว
แล้ว minizoo เราจบหรือยัง
minizoo เราก็จบแล้ว โอ้ยยังไม่จบยังขาดอีกหนึ่งตัว ตัวพีคๆเลย ตัวแสบของบ้านไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวแสบของบ้านกันค่ะ อ่าตัวสุดท้ายของบ้าน แสบที่สุดในบ้านเลยตัวนี้นะคะน้องไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นออกกล้องหน่อย อันนี้เลยไข่ตุ๋นตัวแสบของบ้าน ตัวนี้ก็เลี้ยงก็ ซนซนที่สุดในบ้าน ดื้อไม่ฟังใคร วิธีการเลี้ยงก็ไม่ยากเราก็แค่เตรียมบริเวณพื้นที่เขาอาหารเม็ดที่เราได้มาจากฟาร์มแล้วเราก็มาซื้อต่อ
อืม
แล้วก็มีขนมให้เขาเล็กน้อยนี่ขนาดไข่ตุ๋นกินแค่อาหารเม็ดอย่างเดียวตัวปุกขนาดนี้
ไปพอแล้วเต็ม
และแล้วก็จบแล้วสำหรับ minizoo หนึ่งวันกับ minizoo ของเรา นะ
ค่ะหนึ่งวันกับ minizoo ของเราก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวไหน ไปติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ